ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอกันใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอกันใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวาย สวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮง สวัสดีให้มีตังค์เยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามา ไม่ว่าใครไม่มีปัญหาถ้าเกิดเข้ามารับรองว่าเฮง เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮงเฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอกันใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอกันใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。สวัสดีให้มีตังค์ใช้ให้สุขสบายกันเลยทุกวัน สวัสดีให้มีสุขสันต์ถ้าหากเจอกันรับรองต้องเฮง เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง เฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอกันใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอกันใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 过新年发大财，穿新衣戴金帽。过新年发大财，你见到我，我见到你，恭喜发财。ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอกันใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอกันใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮงร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ขอบคุณค่ะ เพลงที่จบไปเมื่อกี้นะคะ ชื่อเพลงเฮงเฮงเฮงแต่ว่าโชว์ของพวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นพวกเราต้องขอแนะนำตัวกันก่อนเลย one two three สวัสดีค่ะ พวกเรา SHAYLA ระบายค่ะ
มีค่ะ
พวกเรา SHAYLA ศิลปินจาก Monkey Town Studio ค่ะ เมื่อกี้นะคะ พวกเราก็ได้โชว์เพลงเฮงเฮงเฮงไปแล้ว แต่พวกเรายังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่ยังไม่ได้โชว์ ซึ่งเพลงนี้นะคะ ชื่อว่า Grain in Ear ค่ะ พวกเราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินหรือว่าเคยได้ฟังมาก่อนแน่ๆ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ปรบมือด้วยค่ะ
一想到你我就空喊别梦想，呜呼呼，手指学会没颜流。
一想到你我就空喊别忙叫，呜呼呼，手指是会没颜流。无限好的寄养，有灵线的无限，是消耗命的大姐。约会加上也信任的发，他。
叫手中牵挂，有些事。加起来加，加钱看，你眼中眼波的老的的梦，若把手中放下执着，我怎能把岸风景中风啊？你说到底我就很紧不少，总也苦还是。心却的流了后眼中有，相思不用一人上远走。为我好手，哒哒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 ，为我好手。狠心不就只能苦还有，心却的流了汗眼中有，相思有我开上眉头，为我好手，山满洲，为我好手。为我好手。
และนี่คือ Monkey Town Studio ค่ะทุกคนค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ว้าว สุดยอดมากๆเลย เรียกว่าน้องสองคนสนิทกับร่างกายดีมากนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่แบบมาแสดงโชว์กับเราที่นี่
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโชว์ของ Central World ค่ะ
แบบอยากให้โชว์ท่าแบบที่เราชอบสักหนึ่งท่าได้ไหมจากโชว์เมื่อกี้ เอออยากเห็นอีกสักทีหนึ่งเมื่อสักครู่นี้พี่มองมาจากข้างหลัง
ได้ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากดูอีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เออคนเลยไหมคะ ทีละคนเลย
อ่ะสองคนพร้อมกันก็ได้ ชอบท่อนไหนเป็นพิเศษ เอาท่อนที่ชอบด้วยกันเฮ้ยมองหน้ากันแล้ว ยังไงดี
ชอบท่อนแรกค่ะ
แรกอ่ะยังไงไหนขอดูอีกทีได้ไหมคะ นี่คืออ่ะโอเค สนิทกับร่างกาย เดี๋ยวขออนุญาตให้พื้นที่น้องนิดหนึ่งอ่ะ
手指是会没眼流。
โอ้โหปรบมืออีกสักทีได้ไหมคะ ปลื้มใจจังเลย ได้ดูกันใกล้ขนาดนี้อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวอีกสักทีหนึ่งละกันเผื่อว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขายังไม่ทราบเลยว่าน้องทั้งสองคนชื่ออะไรคะ
One two three สวัสดีค่ะ พวกเราเชล่าระบายค่ะ
มิมี่ค่ะ
พวกเราเชล่าศิลปินจาก Monkey Town Studio ค่ะ
เสียงปรบมือให้ศิลปินของเราทั้งคู่หน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมากันมากมายหลากหลายท่านเลยสำหรับศิลปินจาก Monkey Town Studio เดี๋ยวเราเชิญขึ้นมาด้านบนเวทีดีกว่า นอกจากสองสาวแล้วนะคะ ก็ยังมีหนุ่มๆนะคะ หนุ่มน้อยแล้วก็ยังมีสาวๆอีกหลายท่านเลย เดี๋ยวให้ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็แนะนำตัวทีละคนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละโชว์น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ เชิญน้องๆด้านบนเวทีได้เลยครับผม มาแล้วบอยแบนด์ของเรา ว้าว น่ารักมากๆเลย นี่มาอีกเกิร์ลกรุ๊ปของเราแล้วนะคะ ทีมงานไมค์มีไหมเอ่ย อยู่กับน้องแล้วนะคะแนะนำตัวเลยแล้วกันเริ่มจากน้องทางด้านนู้นก็ได้ครับ ซ้ายมือสุดเลย ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรวิทย์ครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
เล่นก็ชื่อวิรวิทย์ครับ
อ๋อ น้องวีรวิทย์นะคะ
สวัสดีครับฟงหวิน ชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ ธีระกุลเสรี ชื่อเล่นฟงหวินครับ
ครับ สวัสดีน้องฟงหวินด้วยนะครับ
เด็กชายทินเฉินครับ ชื่อเล่นชื่อกกัวครับ
โอ้กัวโอเคค่ะ ไปกันต่อเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรัตน์แซ่ซุง ชื่อเล่นชื่อจิรัตน์ครับ
น้องจิรัตน์นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรักษ์สุดสง่าครับ ชื่อเล่นชื่อว่ากาโต้
น้องกาโต้นะคะ
สวัสดีค่ะเรไบค่ะ
มาแล้วอีกหนึ่งสาวนะคะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ
นี่ก็คือศิลปินสองสาวเมื่อสักครู่นี้นะคะจากเซล่า
สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะ นนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อีวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ซีค่ะ
และน้องคนสุดท้ายชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิล์มนะคะเอาละค่ะและนี่คือโฉมหน้าของศิลปินทั้งหมดจาก Monkey Town Studio ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ และ